มาครับคือหลอน on Discord
ครับ
กูว่าเรื่องวันนี้สนุกเว้ย
จริงเหรอ
สนุกในที่นี้ วัดจากยอดวิว ของเรื่องแต่ละประเภทที่เราเคยเล่าไป
อ่า
คือเหมือนกลุ่มเรากลุ่มพวก แก๊งหมูแดงเขาจะชอบ หักมุม
อืม
ชอบแบบแนวหักมุมบรรยากาศไอ้นี่หน่อย
อืม
กูว่าเรื่องเนี้ย work เราลองฟังดูแล้ว แม่งมีจุดที่น่าขนลุกจุดหนึ่ง
อืม
ที่แบบ ไม่ใช่เล่าไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ต้องมันต้องมาทีละ
เข้าเลย
step นะ
ได้
โอเคอ่ะเริ่ม คือเรื่องเริ่มต้นน่ะ มันจะเป็นเนื้อเรื่องประมาณว่ามันจะมีคนเล่าคนหนึ่งเว้ยที่แบบเล่าประสบการณ์หนึ่งนะ อีตัวผู้เล่าคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นมืออาชีพเรื่องการใช้ล่ามภาษามือมึงรู้จักใช่ไหมแบบเวลาดูข่าวก็จะมีมุมจอ
อ่า มุมจอขวา
ล่ามภาษามือเป็นคนแบบรับล่ามฟรีแลนซ์ทั่วไปเลยคือจะให้ไปทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับแบบการล่ามภาษามือนะ
ครับ
เหตุการณ์ตอนนี้มันเกิดขึ้นตอนที่เขาเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเว้ยณตอนนั้นน่ะมันจะมีเรื่องของ skill ล่ามภาษามือที่เขาแบบเพิ่งจะเหมือนแบบเพิ่งเรียนจบมาแล้วแบบยังไม่เชี่ยวชาญมากอ่ะเข้าใจปะเหมือนแบบยังต้องการประสบการณ์การทำงานมากกว่านี้ ก็เลยแบบหา job แบบรับหมดเลยเว้ยไม่ได้มีแบบว่าแบบว่าจะทำ job นู้น job นี้บริษัทคือรับหมดเลยขอแค่ให้ตัวเองเพิ่ม EXP ในการทำงาน
อืม
เหตุการณ์นี้มาเริ่มต้นขึ้นคือ เมื่อเขาไปรับงานล่ามภาษามือให้กับอุทยานแห่งหนึ่งเว้ยคือเขาอะไปเป็นเจ้าหน้าที่ล่ามภาษามือใช่ไหมให้กับไกด์ของอุทยานซึ่งไกด์คนเนี้ยเธอเป็นคนหูหนวก
อ่า อ่า อืม
คือไม่ใช่ไปเป็นล่ามให้กับนักท่องเที่ยวนะ เป็นล่ามให้กับไกด์อีกทีหนึ่งซึ่งไกด์เป็นคนหูหนวก
อืม
อ่ะฮะทริปที่เขาต้องไปอ่ะมันเป็นทริปเกี่ยวกับการสำรวจรอยเท้าสัตว์เว้ยคือการสำรวจป่าแบบเส้นทางธรรมชาติอะไรทำนองนี้ในบริเวณอุทยานที่มีอาณาเขตประมาณหนึ่งใหญ่กว้างประมาณหนึ่ง เขาคิดว่ามันฟังดูเป็นประสบการณ์ที่ก็น่าสนุกดีนะแบบว่าไปเป็นล่ามให้กับได้เที่ยวด้วยได้เดินสำรวจธรรมชาติด้วยอะไรประมาณนี้น่าจะแปลกใหม่ดีแบบไม่ต้องแบบว่าไปเข้าออฟฟิศแล้วก็ฮะประมาณนั้นมึงนึกภาพออกใช่ไหม
อืม เข้าใจ
น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วเขาก็ต้องการงานนี้จริงๆก็เลยรับงาน เมื่อวันนั้นมาถึงคือเขาก็เริ่มเดินทางไปยังจุดนัดพบก็บอกนัดไกด์เนาะไกด์นัดเจอตรงไหนตรงที่ซื้อตั๋วอะไรเงี้ยคือมีจุด point นัดพบโดยเขาไปก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเป็นคนที่ manage เวลาดีไปก่อนนัดครึ่งชั่วโมงแล้วก็เหมือนแบบไปเตรียมตัวอะไรมาเนี้ยไปถึงก่อนเวลา เขาค่อนข้างจะประหม่ามากดังนั้นคือการไปแต่เช้าของเขาเนี่ยก็หวังว่าแบบจะไปรับบีฟมาแล้วก็แบบเพื่อทำความเข้าใจบีฟนะก็คือบริบทของงานก็ต้องศึกษาก่อนประมาณนี้เป็นคนวางแผนดีมากแล้วก็ไปถึงก็คือไปทบทวนเรียนรู้การใช้คำศัพท์ที่แบบว่ายังไงอะคำศัพท์ของแต่ละประเภทของแต่ละงานมันก็จะไม่เหมือนกันเว้ย
อืม
การใช้มือเข้าใจไหมทีนี้
อืม
มันประมาณว่าเขากางอ๋อ ถ้าเกิดว่าจะล่ามคำว่ายีราฟเนี่ยจะต้องทำมือยังไงอะไรเงี้ยไปทบทวน
อา
ไปทบทวนคำศัพท์ที่ต้องใช้ในวันนี้แต่ว่าปัญหามันก็มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือเขาไปถึงก้าวลงจากรถไปที่ลานจอดรถ ไกด์สาวคนหนึ่งปรี่ตัวเข้ามาตำหนิเขาไว้วิ่งเข้ามาตำหนิ
อืม
ไกด์สาวตำหนิว่าทำไมมาสาย
อืม หือ
ครึ่งชั่วโมง โดยใช้ภาษามือนะไกด์คนนั้นคือหูหนวกนะไหมไกด์หูหนวกใช้ภาษามือคุณมาสาย
เออ
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณควรมาถึงตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วเพื่อมาเตรียมตัวไกด์บอกแบบนี้เว้ย
อืม
ซึ่งเขาก็ งงเดี๋ยวนะจำเวลาผิดแล้ววะ เขาก็แบบรีบขอโทษไปก่อนไหนๆก็แบบนี่ก็คือไม่อยากโต้เถียงนะขอโทษไปก่อนประเด็นคือเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยมาก่อนครึ่งชั่วโมงที่เรารู้ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าต้นสังกัดของเขาเนี่ยอาจจะบอกเวลาของเขาผิด
อา อืม
เพราะว่าเขาก็ได้รับปีมาว่าให้มาถึงที่นี่สมมติว่า 7 โมงเช้าแต่เขามา 6 โมงครึ่งจริงๆคือควรมาประมาณตี 5อะไรมาเนี้ยแต่ต้นสังกัดเราบอกผิดอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหลังจากนั้นเขาจึงเข้าไปแนะนำตัวกับผู้ร่วมทริปอ่ะฮะซึ่งมีเพียง3คนเท่านั้นก็คือพ่อกับลูกชายและก็หญิงวัยกลางคนก็คือนักท่องเที่ยวแหละแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เริ่มต้นออกทริปกันอ่ะวันนี้แสดงรูทกลางแผนที่กันอ่ะรูทนี้เราจะเดินไปทางนี้นะครับถึงแยกนี้จะเลี้ยวซ้ายอะไรวันนี้นะก็บอกใบ้กันไกด์จะเป็นคนเหมือนแบบให้ตัวคนเนี้ยที่เป็นล่ามอ่ะบอกนักท่องเที่ยวอีกทีนึงซึ่งไกด์เป็นคนหูหนวกต้องใช้ภาษามือใช่ไหมจะมีล่ามคนนี้เป็นตัวกลางระหว่างไกด์กับนักท่องเที่ยวนึกออกนะงานของเขาอ่ะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะสบายๆเลยเพราะว่าไกด์ก็คือมีอาการหูหนวกแต่ว่าเธอเองก็สามารถแบบพูดได้บ้างอ่ะเป็นคนหูหนวกที่แบบไม่ได้หนวกแบบพูดไม่ได้เลยอ่ะ
อืม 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 อืม
ก็คือพูดได้บ้างอธิบายได้บ้างประมาณนั้นแต่เธอก็ไม่สามารถได้ยินเสียงต่างๆได้จึงต้องแบบว่าใช้ล่ามคนนี้เพื่อให้ล่ามเนี่ยแปลสิ่งที่ผู้ร่วมทริปพูดออกมาให้เขาฟังทีนึงว่าผู้นักท่องเที่ยวเนี่ยถามอะไร
อืม
ถามอะไรแล้วก็อ่ะก็สื่อสารกันมีตัวกลาง
อืม
สรุปก็คือนักท่องเที่ยวล่ามมือแล้วก็ไกด์อ่ะประมาณนี้20นาทีผ่านไป บนเส้นทางทริปของพวกเขาพวกเขาก็หยุดพักจุดหนึ่ง ให้ผู้ร่วมทริปทำธุระส่วนตัวระหว่างที่พักก็คือไปเข้าห้องน้ำแยกย้ายกันไปทีนี้ นักท่องเที่ยวไปเข้าห้องน้ำเข้าที่พักของตัวเองใช่ไหมไกด์กับล่ามจะอยู่กัน2คน อีตัวไกด์อ่ะตัวไกด์ผู้หญิงหูหนวกอ่ะก็หันมายิ้มให้เหมือนแบบเนี่ยช่วงครึ่งแรกของวันเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะประมาณนั้น
อา
แบบไม่ติดอะไรเลยเขาเริ่มสังเกตช่วงแรกที่เจอกันลักษณะของไกด์สาวนะคือช่วงแรกเนี่ยรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ตอนที่ปรีเข้ามาด่าเนี่ยรู้สึกเป็นผู้หญิงที่กระฉับกระเฉงมากทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม
เธอมีตีนกานิดหน่อยมีผมงอกนิดหน่อยก็ดูเป็นคนมีอายุแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าเธอเนี่ยท่าทางอ่อนโยนเว้ยแบบ
อืม
friendly มากขึ้นแบบ
อืม
ชวนคุยว่าเนี่ยเมื่อช่วงเช้าเมื่อกี้เนี่ยทำหน้าที่กันได้ดีมากนะก็ใช้ภาษามือคุยกันนะ
อืม
เป็นการคุยเล็กๆน้อยๆทั่วไปเกี่ยวกับงานก็อ๋อโอเคอาจจะเรื่องเมื่อเช้าเรื่องมาทรงมาสายเขาอาจจะลืมแล้วมั้งโอเคก็หยวนๆกันไปแล้วกันอะไรประมาณนี้ทีนี้ระหว่างบทสนทนามันมีการทำตัวแปลกๆอีกครั้งหนึ่งเว้ยของไกด์สาว
อืม
คือเรื่องนี้มันแปลกมากไกด์สาวอะยืนยันว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แต่จริงๆแล้ววันนี้คือวันศุกร์
อืม อืม
ไกด์สาว ซึ่งมันไม่แปลกที่เขาจะลืมวันลืมคืนถูกปะ
อืม
แต่สิ่งที่แปลกคือเขาก็ยังยืนยันด้วยว่าวันนี้คือวันเสาร์ แบบเหมือนเถียงอะเถียงแบบเนี่ยวันเนี่ยวันเสาร์เขาก็บอกว่าไม่ใช่ครับนี่วันศุกร์ครับแต่วันศุกร์แล้วคุณจำผิดแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็เอาปฏิทินให้ดู นี่ไงเนี่ยวันศุกร์แน่นอนไม่ใช่วันเสาร์นะครับก็โชว์ในเนี่ยโทรศัพท์อ่ะก็เรียกวันศุกร์ Friday แล้วไกด์สาวก็แบบอ๋อฉันน่าจะจำผิดนะตายแล้วบางทีฉันสับสนไปหน่อยเขาบอกนั้นแต่ว่าเกิดการเถียงขึ้นสักพักหนึ่งแหละ
อืม
แบบยังไงวันนี้แม่งก็คือวันเสาร์อะไรเงี้ยจนมีหลักฐานมายืนยันว่านี่คือวันศุกร์
อืม
อยู่ๆความตึงเครียดก็ก่อตัวขึ้นเลยบรรยากาศเริ่มตึงเครียดระหว่างเขากับไกด์สาวนะไกด์สาวก็มีท่าทีกังวลหงุดหงิดเอ๊ะทำไมเราเป็นคนแบบลืมวันลืมคืนว่าทำไมแบบจำไม่ได้อะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ด้วยแล้วก็เมื่อเช้าด้วยมันผสมรวมกันเธอบอกว่าล่ามเนี่ยอาจจะไม่ได้มาสายอย่างที่เธอคิดก็ได้นะบางทีเธออาจจะสับสนไปเองเว้ย
อืม อืม อืม
เริ่มนึกแบบ หรือว่าคนขี้หลงขี้ลืมว่าอะไรเงี้ยเริ่มโทษตัวเองเริ่มแบบบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยการทำงานในช่วงบ่ายนั้นจะแบบย่ำแย่ลง ประเด็นคือตอนเนี้ย เราเห็นปัญหาของไกด์สาวคนนี้ใช่ไหมเรื่องของขี้หลงขี้ลืมเวลา
อืม
ผิดปกติขนาดลืมวันที่แบบลืมวันก็คือ ทั่วไปเราอาจจะไม่ผิดปกติแต่นี่คือมีการเถียงเกิดขึ้นแล้วมั่นใจตัวเองมากจนมีหลักฐานมายืนยันว่าเฮ้ย แบบ
วันนี้จริง
วันนี้จริงๆเลยมันกลายเป็นทำให้เขาหงุดหงิดตัวเองนะเขาไม่ได้หงุดหงิดล่ามเว้ยกลายเป็นแบบว่าทำไมเราเป็นคนแบบนี้ว่าอะไรเงี้ยอ่ะคงไม่มีหรอกมั้งก็ผ่านไปก็ไม่เป็นไรนะครับคนเราก็
ๆอืม
มีอาการอย่างนี้ได้คุณไม่ต้องเครียดคุณไม่ต้องซีเรียสอะไรเงี้ยเหมือนปลอบไปเรื่องวันมันไม่ได้มีผลกับการทำงานอยู่แล้ว ชายคนนี้ ก็ปลอบโยนไปว่าไม่มีอะไรผมก็ไม่คิดอะไรเมื่อกี้เรื่องที่เราเถียงกันก็ลืมๆไปเถอะ ชายคนนี้ บอกก่อนว่าอีตอนมาทำงานอะไม่รู้เรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวนะเว้ยไม่มีข้อมูล คือเหมือนแบบมาเป็นล่ามให้หน่อยก็คือมาเป็นล่ามอะไม่รู้ว่าต้องมาล่ามให้นักท่องเที่ยวกี่คนอะไรเงี้ย
อืม อืม
สรุปก็คือมาเจอแล้วก็เจอสามใช่ไหมพ่อลูกแล้วก็หญิงวัยกลางคนใช่ไหม
อืม
ก็มาที่นี่หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเริ่มเดินทางต่อไปมันจะแบบเข้าห้องน้ำเข้าที่พักเสร็จแล้วนักท่องเที่ยวกลับมารวมตัวกัน3คนกับล่าม1คนไกด์1คนเป็น5คน เดินทางต่อไอโซนที่พวกเขาไปตอนบ่ายอ่ะมันเป็นโซนแบบกิ่งก้านต้นไม้แห้งๆท่ามกลางหิมะหน่อยตอนบ่ายหิมะเริ่มลงพายุหิมะเริ่มมาแต่แบบยังแบบสามารถเดินต่อไปได้นะระหว่างทางพวกเขาเจอรอยเท้าของสัตว์ต่างๆในหิมะเว้ยเช่นแบบกวางกระต่ายกระรอกรวมถึงนกหลายๆชนิดก็คือแบบเกาะอยู่บนกิ่งไม้คือไม่ได้แปลกอะไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะมีสัตว์ป่านะแต่ว่าเรื่องที่แปลกๆเกิดขึ้นคือ เมื่อพวกเขาไปถึงเส้นทางที่ นำไปสู่ลำธารแคบๆเส้นทางหนึ่งเว้ยณจุดนั้นน่ะพวกเขาเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่มาก ชุดหนึ่งก็คือเดินไปข้างหน้าแบบตึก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  รอยเท้าขนาดใหญ่มาก รอยเท้าพวกนั้นน่ะมันมาจากเส้นทางที่อยู่ไกลออกไปมันไม่ใช่แบบเหมือนแบบ พวกเขาเดินทางซ้ายแต่อีรอยเท้าเนี้ยมาจากทางขวา แบบทางในป่า
อืม
แล้วก็เดินตรงไปเป็นรอยเท้าใหญ่ๆชุดหนึ่งเดินตรงไปข้างหน้า
อืม
ซึ่ง มันมีสิ่งที่แปลกคือ ตัวเท้าอ่ะมันใหญ่ผิดปกติ แล้วก็อีระหว่างนิ้วเท้าอ่ะคือคนเรามันจะมีถ้าเกิดมึงลองนึกภาพนะเหยียบใช่ไหมมันก็จะมีฝ่าเท้าแล้วก็นิ้วทั้งห้าใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยระยะห่างนิ้วทั้งห้ามันเหมือนอยู่ห่างกับตัวฝ่าเท้าไป แบบมันเป็นรอยที่แบบผิดปกติอ่ะ มันไม่ใช่ตีนคนอ่ะ
อืม
มันดูเหมือนเฮ้ยหรือว่ามันรอยมันอยู่ยังไงวะมันผิดปกติมากคือไกด์สาวก็บอกว่าโอ้มันเป็นเรื่องยากมากนะไอ้วิเคราะห์รอยเท้าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นเจ้าของรอยเท้านี้ที่แบบหรือว่าเขาเหยียบแล้วเขาเดินลากขาหรือเปล่ามันก็เลยเป็นรอยนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบหรือว่าเดินยกนิ้วเท้าอะไรหรือเปล่าเดินแปลกๆหรือว่ามันเป็นรอยรองเท้าแบบรุ่นใหม่แปลกๆหรือเปล่าพยายามหาเหตุผลมาใส่นะแต่แบบมันก็ดูไปก็แปลกๆอยู่ดีเว้ย คือผู้ร่วมทริปแต่ละคนก็มีความเห็นแตกต่างกันออกไปที่ตัวลูกชายนักท่องเที่ยวอ่ะที่เป็นลูกของพ่อคนหนึ่งนะตื่นเต้นมากกับรอยเท้าปริศนานี้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมอยากตามรอยเท้านี้ไปจังเลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้วมันเดินไปตรงไหนเว้ย
อืม
งั้นเราลองตามไปดูไหมเผื่อเจออะไรอะไรเงี้ยอีเด็กคนนี้ก็แบบว่าอยากห้าวไงอยากแบบอยากตามไป
รู้
หญิงวัยกลางคนอีกคนหนึ่งที่เป็นนักท่องเที่ยวมีความกังวลว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะเป็นรอยเท้าของหมีก็ได้นะหรือว่าสัตว์อันตรายอะไรเงี้ยเราไม่ควรตามไปหรือเปล่า เราควรเดินในรูทเส้นทางที่อุทยานเขาวางไว้ หญิงวัยกลางคนก็บอกแบบนี้ ไกด์สาวบอกผู้ร่วมทริปว่ารอยเท้าเนี้ยไม่ใช่รอยเท้าหมีแน่นอนเว้ย เพราะไม่มีสัตว์อันตรายขนาดนี้ใหญ่ใหญ่ขนาดเนี้ยอยู่ในป่าแห่งนี้เพราะว่าเขาทำงานมาเยอะมาก
อืม
คือไกด์สาวอ่ะเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในการแบบจะไปซ้ายหรือไปขวาของอุทยานนะ หลังจากที่เธอไต่ตองคู่หนึ่งน่ะเขาก็บอกว่ามัน ไม่จริงๆไม่ควรตามรอยเท้านี้ไปเลยนะก็คุยกันผู้ใหญ่คุยกันแบบไม่ไปยังไงก็ไม่ไปแต่อีเด็กเนี่ยจะไปเขาบอกว่าเราอ่ะควรเดินไปตามทางดีกว่าอย่าออกนอกลู่นอกทาง คือเดินวนรอบๆอุทยานอ่ะมันจะไปบรรจบตรงจุดซื้อตั๋วพอดีก็คือกลับเข้าทางปลอดภัยพอดี
เออ
ทีนี้หลังจากหญิงวัยกลางคนคนนั้นพูดขึ้นมาว่ารอยเท้าพวกนี้อาจจะเป็นรอยเท้ามนุษย์ก็ได้ แบบคุยกันอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวนะเริ่มรู้สึกว่า ข่าวปีที่แล้วที่ฉันเพิ่งอ่านมามันมีนักปีนเขาคนหนึ่งหายตัวไปที่ป่าแห่งนี้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าคุณบอกว่านี่ไม่ใช่รอยเท้าของหมีหรือว่าสัตว์ร้ายใหญ่ๆนั่นจะเป็นรอยเท้าของนักปีนเขาคนนั้นหรือเปล่า ที่หายตัวไปแล้วออกข่าวเว้ย
อืม
ไกด์ก็ตอบกลับมาว่า อุทยานน่าจะจำผิดหรือเปล่าหรือคุณไปอ่านข่าวที่ไหนมาหรือเปล่าคนละอุทยานหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าทำงานมาที่นี่หลายปีแล้วนะคะก็ไม่เคยได้ยินว่ามีใครหายตัวไปนะ
อืม
ไกด์ก็บอกแบบนี้แต่ว่ามันเป็นการพูดผ่านล่ามนะเขาก็อธิบายกันฟังเขาบอกว่ายกเว้นนักปีนเขาคนหนึ่งที่ถูกพบอีก2วันต่อมาคนนี้ไม่ได้หายตัวไปเหมือนที่ข่าวที่คุณเคยอ่านแต่ถูกพบใน2วันต่อมาหญิงวัยกลางคนก็ยืนยันว่า
อ่า
เอ้ยฉันว่า แน่นอนนะที่นี่เนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นจุดที่ฉันสงสัยแล้วก็มาเดินป่าที่นี่ในวันนี้ด้วยนะยังไงก็ไม่น่าจะผิดว่าจะเป็นอุทยานอื่นไปได้เว้ย เพราะเหตุการณ์คนหายครั้งนั้นเนี่ยทำให้เธอกลัวมากแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่ามาเดินคนเดียวเนี่ยคือไม่มาแต่พอมาเจอพ่อลูกคู่เนี่ยแบบมันมาเดินด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อแบบศึกษาเรื่องลี้ลับอะไรประมาณนี้มันมีความจริงผสมนะว่ามีคนหายตอนเนี้ย ทั้งสองคนเริ่มเถียงกันเบาๆคืออีไกด์กับอีตัวผู้หญิงวัยกลางคนเริ่มเถียงกันแล้วก็แบบเริ่มแบบใส่อารมณ์กันนิดหนึ่งแบบเอ้ยไม่ใช่แล้วคุณจำผิดแล้วอะไรเงี้ยนักปีนเขาคงไม่ได้มีชีวิตหรอกแล้วก็ออกมาเดินที่เนี่ยจะเป็นไปได้ไงทั้งที่เวลาผ่านไปเป็นปีๆแล้วเนี่ยมันจะออกมาเดินได้ไงเข้าใจไหม
อืมอืม
คือถ้ามีชีวิตอยู่จะไปอยู่ทำไมในป่าวะก็คือออกมาแล้วแหละ
สิ
ใช่ก็อีทางฝั่งไกด์ก็ให้เหตุผลดีนะ
เออ
ระหว่างที่ผู้ใหญ่กำลังกึ่งเถียงกึ่งคุยกันอีลูกชายอ่ะ แม่งวิ่งตามรอยเท้ามันไปเว้ย
อืม
แบบพุ่งหนีผู้ใหญ่ไปอ่ะเหมือนแบบ feel เด็กเกเรอ่ะแบบกู
เออ เออ เออ
อยากไปกูอยากดูอะไรเงี้ยวิ่งตามไปทีนี้ผู้ใหญ่ที่เหลือไม่มีทางเลือกเว้ยนอกจากคือวิ่งตามอีเด็กคนนี้ไป เด็กชายวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ทางแยกบนยอดเขาทางแยกตัดเป็นสองสาย
อืม
ทางแรกเป็นทางที่ ทุ่งของอุทยานก็คือถ้าเดินทางแรกอ่ะมันจะกลับเข้ารูทของอุทยานเลย คือเดินเข้าทางปลอดภัยแล้วมันจะค่อยๆวนกลับมาที่ตรงจุดซื้อตั๋วอีกทีนึงแต่ว่าอีกทางหนึ่งอ่ะมันจะเป็นป่าลำธารและคือมันจะแบบ มันไม่ใช่ทางที่ควรจะไปอ่ะเป็นป่าหนาทึบเข้าสู่ปากถ้ำสักที่หนึ่ง แล้วก็หายไปในความมืดคือเหมือนแบบเดินไปอีกประมาณสัก 200-300 เมตรอะเห็นไกลๆอะมันจะเป็นถ้ำ แล้วก็มันก็จะมืดไปเลยเว้ยทางนี้คือมันจะมืดเข้าถ้ำไปเลย อีรอยเท้าปริศนาเนี่ยเดินเป็นทางแยกที่2แล้วก็เดินเข้าถ้ำไป อีเด็กชายชี้ไปที่ปากถ้ำมันมีถ้ำด้วยนะตรงนู้นมันมีถ้ำด้วย อ้อนวอนขอให้ทุกผู้ใหญ่ทุกคนที่ตามมาแบบไหนแล้วก็มาที่นี่แล้วเนี่ยไปดูหน่อยไหมอะไรเงี้ย ภาษาเด็กอยากรู้อยากเห็นอีพ่ออีตัวพ่อก็ค้านเอ้ยมันมืดแล้วมันน่ากลัวแล้วนี่คือหิมะมันเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนั้นเราควรกลับเข้ารูทนะลูกไกด์สาวเม้มริมฝีปากแล้วแบบหันมาสบตาล่ามแล้วก็เธอก็บอกว่า
อืม อืม
รอยเท้าพวกนี้ก็อาจจะเป็นรอยเท้าของมนุษย์ก็ได้นะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาเดินเท้าเปล่าแล้วก็ลากไปบนหิมะแล้วเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือก็ได้หรือเปล่าไปหลบอยู่ในถ้ำมันอะ แบบหาทางไม่เจอ ก็คือเหมือนแบบว่าเหยียบแล้วก็เดินลากใช่ไหมมันเหมือนเลยแบบได้รอยเท้าที่มันผิดปกติเขาบอกแบบนั้น
อืม อืม
แล้วก็อีถ้ำที่เจอเนี่ยอาจจะเป็นถ้ำที่เขาแบบไม่สามารถออกมาที่รูทปกติได้หรือเปล่าแบบก็เลยแบบไปอยู่ในถ้ำนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ไปช่วยไหม ก็คือแบบมีเรื่องแนวคิดแบบหรือว่าเป็นนักปีนเขาที่หายตัวไปวะแล้วก็ไปช่วยเขาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเธอก็ยังบอกว่าถ้าหากมีอุปกรณ์ตั้งแคมป์อยู่ในถ้ำแล้วเนี่ยก็นั่นแหละหมายความว่ามีคนติดอยู่ที่นั่นจริงๆเราจะได้แบบหาเจ้าหน้าที่มาสำรวจ ไกด์สาวตัดสินใจว่าเธอจะล่วงหน้าไปดูในถ้ำก่อนถ้าพวกคุณกลัวเนี่ยอันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของไกด์ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวฉันเนี่ยใช้ภาษามือนะเขาใช้ภาษามือเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไป ในถ้ำก่อนแล้วก็พูดแบบว่าแบบเหมือนเขาพูดได้บ้างใช่ไหมเขาก็แบบว่าเดี๋ยวนำไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับออกมาบอกอีกทีว่าในถ้ำปลอดภัยหรือเปล่าว่าเจออะไรถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรมันเป็นถ้ำธรรมดาเฉยก็ถ้าพวกคุณอยากดูก็ไปดูได้อะไรเงี้ย ทีนี้เธอก็
อา
เดินไปตามรอยเท้าแล้วก็นำไปสู่ถ้ำ มาถึงจุดเนี้ยทุกคนที่ฟังกับมึงกับกูเนี่ยที่กูอ่านถึงตรงเนี้ยนะ
อืม
เรายังคงไม่ลืมเรื่องความทรงจำของไกด์นะ ที่ไกด์แม่งแบบหลงลืมๆอ่ะ
อาใช่
มันรู้สึกแปลกๆเว้ย ไกด์มันมีความแบบหลงลืมๆแล้วตอนนี้คือเขาจากไปคนเดียวแล้วที่เหลือคือนักท่องเที่ยว3คนกับล่ามคนหนึ่งที่ก็ไม่รู้รูทอุทยานว่าเป็นยังไงอ่ะก็ยืนมึนกันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเว้ยแล้วแบบ
เออ
รอไกด์อย่างเดียวเท่านี้คือรอไกด์อย่างเดียวเลย ไกด์สาวก็บอกผู้ร่วมทริปว่าก่อนไปนะรวมกลุ่มกันไว้อย่าแตกคอกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะกลับออกมาแล้วก็มาเจอตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่กันตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันหาไม่เจอแล้วมันจะหลงกันไปหมดเลย
อืม อืม
ก็ รอต่อไปไกด์เดินเข้าไปในถ้ำปุ๊บอ่ะทุกคนก็รอผ่านไปร่วมชั่วโมงก็ยังไม่มาเว้ย
อืม
แล้วระหว่างนั้นอ่ะบรรยากาศแม่งแย่ลงแย่ลงอุณหภูมิแม่งติดลบติดลบลงเรื่อยๆเว้ยคือแบบเริ่มหนาวมากลมแม่งเริ่มแรงมาก
อืม
ล่ามรู้สึกว่าอุณหภูมิรอบตัวเนี่ยมันลดลงอย่างแบบผิดสาเหตุรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหาที่ที่กำบังแล้วไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนแล้วก็มีเด็กด้วยอะไรเงี้ย ความเย็นแบบมันเย็นเฉียบมากจะรู้สึกเหมือนแบบบาดผิวเลยความเย็นอ่ะ
อืม
การเต้นของหัวใจของพวกเขาก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มแบบหนาวสั่นละ ทันใดนั้นเองเขาก็เข้าใจความหมายถึงแบบพลังงานเชิงลบเว้ย แบบทุกคนจู่ๆทุกคนรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆที่นี่เว้ย ซึ่งมันนำพาพวกเขาเนี่ยมาถึงทางแยกตรงเนี้ยแล้วก็เลือกทางเนี้ยรู้สึกเหมือนมีคนบังคับมาให้อยู่ที่นี่เว้ย แล้วก็รอยเท้าเนี่ยมันอาจจะเป็นรอยเท้าบางอย่างที่เป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ก็ได้ทุกคนเริ่มคิดไปถึงแบบปีศาจหรือว่าอะไรสักอย่างที่อยู่ในป่าเริ่มแบบคือความหนาวเย็นอะกูว่าตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอย่างนึงคือแบบทุกคนอยู่ในอากาศหนาวนานๆใช่ไหมก็จะมีเรื่องของความฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยเริ่มแบบไปไหนไม่ได้รอไกด์อย่างเดียวทุกคนก็เลยเริ่มคิดมากเลย
อืม อา
ในที่สุด ไกด์ปรากฏตัวออกมาจากปากถ้ำไกลๆ เดินมา
อืม
ประมาณนึง ให้เดินมาถึงอยู่ในระยะห่างที่สามารถแบบว่าสามารถแบบพูดคุยกันได้ใช้เสียงกันได้ ทีนี้ไกด์ที่เป็นคนหูหนวกแต่พูดได้ประมาณนึงนะเขาพูดบอกว่าปลอดภัยแล้วทุกคนเข้ามาได้เลย บอกทุกคนแบบนั้นไอ้ทุกคนที่แบบโอ้ดีเลยเข้าไปหลบในถ้ำก่อนรอให้พายุหิมะ
อืม
สงบลงใช่ไหมแล้วค่อยกลับ
เออ
ดีเลย เด็กชายที่อยากสำรวจถ้ำก็พุ่งตัวไปทันทีเลยเว้ยไม่รอพุ่งตัวเข้าไปในถ้ำทันที ตามด้วยพ่อแล้วก็หญิงวัยกลางคน ทุกๆคนนักท่องเที่ยวตอนนี้ตามเข้าไปหมดละ อีไกด์สาวอ่ะย้ำประโยคเดิมอีกรอบ แบบพูดนะตอนนี้คือภาพคือนักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำแล้วอีไกด์ยืนหันหน้าเข้าหาล่าม แล้วก็พูดประโยคเดิมว่า ปลอดภัยแล้วทุกคนมาได้เลย
เออ
ล่ามเป็นคนเดียวที่ไม่เดินตามคนอื่นไปเพราะเขาสังเกตเห็นว่า มือของไอ้ไกด์อ่ะ ภาษาที่เขาใช้ภาษามือกับภาษาปากที่พูดออกมามันขัดแย้งกันเว้ย คืออีภาษามือของไกด์ที่อยู่หน้าถ้ำ
เออ
บอกว่าวิ่งหนีไปแต่ปากบอกว่าปลอดภัยแล้วทุกคนมาได้เลยเว้ย
เออ
คือ
เฮ้ย
อีล่ามอ่ะอีล่ามรู้สึกแปลกๆแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันขัดแย้งกันเหมือนกับกำลังบอกทุกคนให้วิ่งหนีไปเว้ย
เออมันขัดแย้งกัน เออ
แต่ปากว่าปลอดภัยแล้วมาได้เลย นักท่องเที่ยวก็คือเข้าไปหมดแล้วแล้วเขาก็คือบอกไม่ทันบอกอย่าตามเธอไปอย่าตามเธอไปตะโกนเรียกคนอื่นแต่คือมันสายไปแล้วทุกคนเดินเข้าไปในความมืดในถ้ำหมดเลยเว้ยตอนเนี้ยมีเพียงแค่ล่ามเท่านั้นที่ยืนนิ่งๆแล้วไกด์ก็ยืนนิ่งๆมองไปที่เขาแล้วเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าใบหน้าของไกด์ผู้หญิงหูหนวกคนเนี้ยเริ่มแบบบิดเบี้ยวริมฝีปากเริ่มดึงเริ่มเห็นเหงือกเริ่มแบบฟันหล่นลงมาเว้ยแบบสยดสยองมาก
เออ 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 เออ
ชั่วครู่หนึ่งคือ เธอเหมือนซากศพไปแล้วอะเหมือนเน่าเปื่อยมานานอะ
เออ เออ
เนื้อหนังเริ่มเน่าแล้วก็น้ำเหลืองเริ่มไหลท่ามกลางหิมะน่ะ เพียงพริบตาเดียวคือไกด์สาวก็ยิ้มออกมาเป็นรอยยิ้มธรรมดาธรรมดาก่อนที่จะหายไปเว้ย
อืม
แล้วมือก็ยกขึ้นมากระตุกกระตุกแล้วก็แบบเหมือนแบบโบกมือให้เข้ามาแล้วก็หายไปในกองหิมะแต่ครั้งเนี้ยมันเหมือนตอนที่เธอแบบโบกมือเรียกอ่ะ
เออ
คืออีภาษามือตอนแรกคือบอกให้วิ่งหนีใช่ไหมแต่อีช่วงหลังอ่ะเหมือนแบบมีคนพยายามจับมือแล้วแบบเหมือนมันกวักมือมึงนึกภาพมึงจับมือตัวเองแล้วมึงพยายามแบบกวักมือเรียกเพื่อนอ่ะ
อืม จับมือตัวเองด้วย
เหมือนมีคนบังคับอ่ะ เหมือนมีคนบังคับที่เรามองไม่เห็นอ่ะ
เออๆๆ
ตอนนี้เสียงท่าทางของเธอคือมันหายไปแล้วก็แบบว่าเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะอะไรเงี้ยนะจากแบบซากนั้นคือเริ่มแบบกลายเป็นศพแล้วก็บอกมาแล้วล่ามก็คือวิ่งหนีทันที
อืม
เขาตกใจมากวิ่งหนีมาที่ลานจอดรถตรงบริเวณซื้อตั๋วนะตกใจมากเห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ยืนรวมตัวกันอยู่ อยู่ท่ามกลางพายุหิมะนั้น และบรรดากลุ่มนั้นน่ะ มีหญิงสาวหูหนวกคนหนึ่ง ท่าทางโกรธจัดอยู่ด้วย ล่ามยังไม่ทันจะไปขอความช่วยเหลือ หญิงสาวคนนี้พุ่งเข้ามาเว้ยแล้วบอกว่าทำไมมาสาย นี่รอมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยครึ่งวันแล้วเนี่ยทำไมคุณถึงเพิ่งมา ผู้หญิงบอกแบบนี้เว้ยซึ่งอีล่ามคืองงมาก
อืม
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย คือมาตั้งนานแล้วแล้วก็พานักท่องเที่ยวไปแล้ว คือคนที่ติดต่อมาก็คือคนนี้ตัวจริง แล้วที่ผ่านมาคือเป็นล่ามให้ใครวะ
เออ
แล้วไกด์คนนั้นคือใครวะ
เออ
หลังจากพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งเว้ย
เออ
เขาก็ได้รู้ว่าที่นี่เคยมีไกด์สาวหูหนวกคนหนึ่งที่ทำงานที่อุทยานแห่งนี้มาก่อนไกด์สาวหูหนวกคนนั้นน่ะหายตัวไปตั้งแต่ปีที่แล้วเว้ย แล้วเธอหายตัวไปไม่กลับมาอีกเลยตอนที่พากลุ่มกลุ่มหนึ่งไปออกทริปแล้วเธอก็สำรวจดูเส้นทางแปลกๆออกไปแล้วก็หายไปเลยเว้ยไม่กลับมาอีกเลยเธอออกเดินทางอ่ะหายตัวไปในวันเสาร์
เออ เออ
เวลา 10:00 น.
อืม
ก็คือวันเสาร์ก็คือเป็นวันที่เถียงกันตอนแรกว่าวันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์อะ จำได้ไหม
อา
อีไกด์บอกวันนี้วันเสาร์แต่เขาเนี่ยไม่ใช่ครับนี่วันศุกร์โชว์ให้ดูเอาเหรอศุกร์เหรออะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละมันคือวันตายของเขาเว้ยวันที่หายตัวไปล่ามตัวแข็งทื่อมากกูเจอเลยวันนี้เมื่อเช้านี้
อ๋อ
รายละเอียดคือเข้าใจผิดทั้งหมดเลยเว้ยเกี่ยวกับการมาสายนะเกี่ยวกับการจำวันผิดคือเข้ามาหมดเลยโหทุกอย่างแม่งดูสมเหตุสมผลหมดเลยเว้ย
เออ เออ
ไกด์สาวหูหนวกตัวจริงที่จ้างเขามาที่นี่ก็ยืนอยู่ตรงหน้าละขอร้องให้ล่ามพาเธอไปยังแยกปริศนาสิ่งที่คุณเล่ามาเนี่ยมันดูอาจจะเหลือเชื่อก็จริงนะแต่พาเราไปหน่อยได้ไหมเผื่อแบบจะช่วยได้บ้างอะไรประมาณนี้นะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่แบบเข้าไป3คนนั้นน่ะ เผื่อเจอข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็ให้เจ้าที่ตามไปด้วยพอเดินทางไปถึงจุดนั้นเว้ยจุดที่เป็นลำธารอ่ะไม่มีทางแยกเว้ย
อืม อ้าว
ไม่มีทางแยกเลยมันเป็นแค่รูททางของอุทยานทางแยกนั้นไม่เคยมีอยู่เว้ยก็
เออ ก็เดิน
งงมากแบบเอ้าแล้วทางแยกที่เลี้ยวขวาไปเป็นถ้ำแล้วมันอยู่ไหนวะอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็ไม่มีรอยเท้าของคนอื่นเลยนะยกเว้นรอยเท้าของเขาเองคนเดียวเว้ย
เออ เดินเหมือนเดินมาคนเดียว
ใช่ทุกคนคือกรุ๊ปที่หายไปเมื่อปีที่แล้วเว้ยคือไม่มีรอยเท้า confirm ว่ามีแค่รอยเท้าของล่ามคนเดียวเพราะถ้าเกิดว่าพายุหิมะพัดรอยเท้าไปแล้วมันก็ต้องพัดไปหมดเลยไม่ใช่เหลือรอยเท้าล่าม
อามันจะตกไปเลย
ล่ามเดินไปคนเดียวทั้งวันเว้ย พอกลับมาถึงลานจอดรถใช่ไหมล่ามก็เดินสำรวจแล้วก็ไปรวมกลุ่มแล้วแบบผมไม่รู้ว่าเมื่อเช้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ผมก็อธิบายเรื่องนี้ไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็ได้แค่เล่าไปนะแล้วก็เขาก็จำลักษณะรองเท้าบูทของทุกคนได้แต่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่รอยเท้าเขารอยเท้าเดียวเลย
อืม
ถ้าเกิดว่ามีเด็กด้วยเนี่ยก็ต้องมีรอยเท้าบูทเล็กๆแต่เนี่ยไม่มีเว้ยแต่ว่าสำหรับไกด์อ่ะสาวปริศนาคนนั้นเนี่ยซึ่งไม่น่าจะใช่คนแน่ๆแล้วก็รวมถึงทุกคนด้วยนะ
อืมเออ เออ
เขาก็เริ่มสำรวจรอยเท้าจากเมื่อเช้าลานรอบๆลานจอดรถแล้วก็ เจอเรื่องขนลุกเรื่องหนึ่งเว้ย ไอ้บริเวณลานจอดรถอะ เมื่อเช้าเนี่ยนะที่แบบมีการยืนกันอยู่น่ะมันไม่มีรอยเท้าของคนอื่นก็จริงแต่ว่าเขาเจอรอยเท้าที่บริเวณหน้าจุดซื้อตั๋วแม่งเป็นรอยเท้าเดียวกันกับที่เจอตอนลำธารอะ
อืม
ที่แบบเหยียบลงไปแล้วเหมือนลากนิ้วเท้าอะ
อา
เจอบริเวณหน้าอุทยานด้วยเว้ย
เออ
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นของไกด์หูหนวกคนนั้น
เออ
ที่แบบโดนอะไรสิงร่างหรือเปล่าแล้วแบบมาปลอมตัวเป็นคนอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าตีความอีกทีคือไอตอนที่เขาไปสำรวจในถ้ำใช่ไหมแล้วกลับออกมาแล้วพูดบอกว่าปลอดภัยแล้วทุกคนเข้ามาได้เลยอ่ะอันนั้นคือ
อืม
ไอตัวที่สิงร่างก็จะเป็นคนพูด
อา
แล้วเขาอาจจะไม่ได้พูดได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เหมือน
เออ
ไอคนที่สิงร่างอะไรบางอย่างอ่ะทำให้เขาพูดออกมาได้เว้ยแต่ภาษามือที่เขาใช้อ่ะเป็นภาษามือของเขาจริงๆ ที่บอกว่า
อ๋อ
วิ่งหนีไปอ่ะ เหมือนเขาพยายามช่วยทุกคนว่าเนี่ยกำลังโดนล่ออยู่นะอะไรประมาณนี้แต่ก็บอกไม่ทันแต่ล่ามมารู้
เออ เออ เออ
ล่ามอ่านออกคนเดียวแล้วก็กันทุกคนบอกไม่ทันแล้วว่าทุกคนเข้าเป็นถ้ำแล้วนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของล่ามที่มาทำงานที่อุทยานเป็นไงเรื่องนี้
ขนลุกไอ้เหี้ย
บอกแล้วขนลุกเรื่องนี้
เดี๋ยวนะคือ เรื่องราวก็คือไอ้ล่ามชุดที่2เนี่ยคือล่ามตัวจริงเนี่ยเขาเดินมาเจอถูกไหม
ไอ้ชุดที่สองอ่ะมันมีทั้งล่ามและก็นักท่องเที่ยวที่รออยู่เว้ย
ของจริง
ใช่แล้วแม่งไปไหนกันไม่ได้เพราะว่าไม่มีล่ามคอยสื่อสารเข้าใจปะ
เออ
เออแล้วผ่านมาครึ่งวันก็แบบเอามึงไปไหนมาเนี่ยครึ่งวันแล้วคือมึงยังไม่มาทำงานตามที่จ้างเหรออะไรประมาณนี้
ครึ่งวันแล้วคือแสดงว่าช่วงเช้าอะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้ช่วงเช้าอ่ะเหมือนแม่งมาก่อนอีล่ามมาก่อนแล้วก็มาเจอล่ามที่เป็นปีศาจ
เออ เออ
เออซึ่งมาก่อนในตามปกติคือมาแล้วไม่ควรจะเจอใครเลยเว้ย เพราะว่าคนอื่นเขามาตามเวลานัด
ใช่เพราะมันมาก่อนเวลา ใช่เรามาก่อนเวลาอืม
ใช่นั่นแหละแล้วคือก็เดินไปคนเดียวอยู่อุทยาน
ทั้งวัน
เออแล้ววัน
ชี
แล้วก็มันก็คือลูปเดียวกับวันที่พวกเขาหายตัวไปเมื่อปีที่แล้วอะ
เออโอ้โฮเชี่ยขนลุก
เออ เหมือนแบบพาทัวร์อุทยานแล้วมึงนึกภาพแบบอุทยานศึกษาเส้นทางธรรมชาติอะแล้วมึงเดินเข้าไปคนเดียวอะ
เออ เออ เออ
ใช่ปะ เออแล้วมันน่ากลัวน่ากลัว
เออเชี่ยขนลุก
<laughs> เออ
น่ากลัวเออ
กูว่าบรรยากาศแม่งแบบแม่งเมคดีนะเว้ย
โอ้โฮวังเวงไปถ้ำด้วยถ้ำนี่ตัวหลอนเลย
เออถ้ำแล้วก็แบบเดินอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยหลอนแล้วกูชอบจุดหนึ่งคือตอนที่แบบภาษามือกับภาษาปากมันไม่ตรงกันอะ
เออ ใช่ เอออันนี้แม่งเป็นแบบ
เอออันนี้คือแบบอันนี้คือแบบเล่นโคตรดีไม่เคยเจอมุกนี้ในหนังผีนะแบบ
อืม ใช่
หนีไป แต่ปากบอกแบบเข้ามาเลยอะไรเงี้ย
มีคนเดียวอ่านออกด้วย เออ
เออเหี้ยจุดนี้ดีมากจุดนี้ดีมาก
เออชอบ
โอเค อันนี้คือหลอนในตอนนี้ครับ
ครับ
เต็ม10อะไรออกนะให้สกอร์
เชี่ย10เลยกูชอบ
10 เลย <laughs> เออ10 เลย
ชอบคือกูชอบป่าเขาอยู่แล้วกูชอบฟังเวลาฟังเรื่องอะ
เออเออป่าเขาใช่ไหม
มันลึกลับ มันหาเหตุผลไม่ได้เว้ยแล้วบรรยากาศมันบีบมากเหมือนแบบ เราเล่นอยู่โลเดียวคือป่าแล้วมองซ้ายขวายังไงก็ป่าอือ
แล้วมันจะเจออะไรก็ไม่รู้ในป่าใช่ปะ
แล้วบวกกับ เออแล้วบวกกับกูเคยไปเดิน เดินป่าอยู่แล้วหมายถึงว่าไปนอนเพื่อกางเต็นท์
อ่า
บนแบบยอดเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยนึกบรรยากาศนั้นตามว่าถ้ากูเดินออกจาก route กูจะหลงเปล่าวะ
เออเออเฮ้ยเออนึกถึงตอนไปเข้าค่ายลูกเสืออะไรเหี้ย
เออ ใช่ไหม
มันจะมีนอกรูทและไอ้พวกแบบไอ้เด็กหลังห้องมันจะแบบเดิน
เออ
survey นอกรูทเออ
เดินมั่ว เออ
เออใช่คือเคยเจอเดินโซนแบบโซนป่าแม่งแห้งๆแต่ว่ากลับเข้ามาได้นะแต่แม่งก็หลอนอะ
เออ
เออแม่งก็หลอนอ่ะนี่คือหลอนตอนนี้ครับผมว่าทุกคนจะชอบครับเจอกันใหม่ในทุกวันอังคารครับผม
ใช่ อืม ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ